วันนี้นะครับ จะมาให้ดูหน้าไม้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ F1 นะครับ เป็นหน้าไม้ตัวเล็กนะครับนิดเดียวเอง นะแต่ความเร็วเนี่ยนะครับคือ 140 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ความเร็วก็คือเท่ากับตัว 3A เลยนะครับ ข้อแตกต่างก็คือสายเขาเนี่ยจะเป็นสายแบบ lightweight ก็คือเป็นแบบสายของหน้าไม้ความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ เป็น recurve นะครับ โครงสร้างเนี่ยเป็นโพลิเมอร์ทั้งหมดเลยนะครับน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากทีเดียว ไม่งั้นรับ แรงดึงขนาดนี้ไม่ได้นะครับข้อดีเขาคือน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเขาเนี่ย500 กว่ากรัม ขึ้นสายง่าย เล่นง่าย มีศูนย์หน้าศูนย์หลังมาให้ครบนะครับ รางก็เป็นราง Picatinny 20 มิลนะก็ติดอุปกรณ์เสริมได้ทุกชนิดเลย นะครับพวกเลเซอร์อะไรต่างๆนะครับราคาก็ถูกมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับว่าเสถียรขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เนี่ยแม่นยำมากนะครับ บางคนก็มองข้ามนะครับเพราะว่าเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นโพลิเมอร์เป็นพลาสติกนะครับแต่จริงก็ตามที่รู้กันนะครับ ขนาดอาวุธปืนนะครับปืนกล็อกเองนะครับปืน SIG P320 365พวกนี้ก็โพลิเมอร์ทั้งนั้นนะครับ ก็สามารถรับแรงได้นะ ตัวใหญ่ๆตัวละหลายหมื่นของเราก็ วัสดุก็เป็นรางอลูมิเนียมแล้วก็เสริมโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันจะช่วยเรื่องน้ำหนักนะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับดูความเสถียรความแม่นยำกัน ลองยิงดูสัก 4-5 ลูกนะครับ ยิงมือเดียวนะระยะยิง ประมาณ10 เมตร ยิงแบบปืนสั้นนะครับมือเดียว น่าจะจับกลุ่มกันดีนะครับ นี่ยิงแบบมือเดียวนะครับ ก็คือยิงแบบยิงปืนสั้นเลยนะครับ โอเค ไปดูกัน นะครับ ถือว่าโอเค ทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่า นี่ลูกนะครับเข้ากลุ่มประมาณ 1 นิ้ว นะครับตรงนี้หลุดออกไป สองลูกนี้ซ้อนกันเลยนะครับถ้ายิง แบบไม่มีพานท้ายนะครับมือสั้นปืนยิงอย่างนี้นะครับ กริปก็กริปแบบปืนสั้นอย่างนี้เลย ก็ ตัวนี้แม่นยำเอาการทีเดียวแหละนะถ้าเทียบกับว่า เป็นหน้าไม้ราคาขนาดนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ